สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตรถใหม่จากทางค่ายส้อมเสียง ซึ่งเรียกได้ว่ามาตามนัดเลยนั่นก็คือ All-New Yamaha Aerox 155 ใหม่ ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกในประเทศอินโดนีเซีย โดยโฉมปี 2021 Aerox 155 นี้ มาพร้อมกับออปชั่นใหม่ เรียกได้ว่าเป็นระดับเดียวกันกับพรีเมียมสกูตเตอร์เลย ขณะที่ตัวรูปลักษณ์เองก็ปรับให้ทันสมัยยิ่งกว่าแบบเดิม ทั้งในส่วนของการเปลี่ยนชุด body part เปลือกนอกแบบรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นชุดครอบเรือนไมล์ใหม่ ชุดไฟหน้า LED โคมคู่รูปแบบใหม่ ชิ้น fairing บังลมด้านข้างรูปแบบใหม่ที่ดูเป็นเหลี่ยมสันและเฉียบคมยิ่งขึ้น กรอบไฟเลี้ยวคู่หน้าใหม่ที่หน้าตาดูเหมือนกับ NMAX โฉมล่าสุด แฟริ่งชิ้นกลางลำตัวรูปแบบใหม่ที่ต่อเนื่องไปจนถึงชุดแฟริ่งท้าย และก็ไฟท้าย LED ก็ปรับรูปแบบใหม่อีกเช่นเดียวกัน ส่วนฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆ ก็มีทั้งชุดกุญแจแบบ keyless พอร์ตชาร์จไฟ เบาะหุ้มหนังรูปแบบใหม่ เรือนไมล์แบบ LCD ที่เป็น backlight สีน้ำเงิน แต่มีการปรับ interface ใหม่เพื่อรองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับปุ่มไว้สำหรับปรับการแสดงผลบนชุดหน้าจอที่ถูกติดตั้งแยกเอาไว้ทางชุดสวิตช์ไฟด้านซ้าย ด้านรายละเอียดเทคนิคอื่นๆของตัวรถ Aerox ใหม่ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่อาจจะดูแล้วคล้ายกับเดิม แต่ทว่ามันถูกปรับแต่งชิ้นส่วนภายในใหม่แทบทั้งหมด จนทำให้ภาพรวมมันมีพละกำลังเพิ่มขึ้นจาก 14.75 แรงม้า ขึ้นมาอยู่ที่ 15.15 แรงม้า ที่รอบ 8,000 รอบต่อนาทีเท่าเดิม ส่วนแรงบิดสูงสุดก็เพิ่มขึ้นจาก 13.8 นิวตันเมตร ขึ้นมาเป็น 13.9 นิวตันเมตร โดยรอบเครื่องจะมาสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยอยู่ที่ 6,500 รอบต่อนาที ทางฝั่งของระบบกันสะเทือนด้านหน้า จะเป็นโช้คตะเกียบคู่หน้าหัวตั้งเหมือนเดิม แต่มีการปรับเซตใหม่ เช่นเดียวกับโช้คคู่ด้านหลัง ที่มีทั้งแบบธรรมดาและแบบโช้คแก๊สกระปุกซับแทงแยกเหมือนเดิม แม้กระทั่งตัวระบบเบรกเอง ทางด้านหน้าก็เป็นแบบดิส ส่วนด้านหลังก็ยังให้มาเป็นดรัม ระบบ ABS ก็ถือเป็นออปชั่นเสริมที่ให้มาในตัวรุ่นบน แม้แต่ตัวชุดล้อหน้าหลังเองก็ยังเป็นลายเดิม และถูกรัดด้วยยางไซส์เดิมนั่นก็คือ 110/80 ขอบ 14 ทางด้านหน้า และ 140/70 ขอบ 14 ทางด้านหลัง ด้านในส่วนของราคา 2021 Aerox ใหม่นี้นั้น ยังไม่มีการประกาศตัวเลขราคาใดๆออกมา แต่เบื้องต้นเราคาดการณ์กันว่า น่าจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย เหมือนกับตอนที่ NMAX ตัว 2020 ถูกเผยโฉมออกมาใหม่นั่นเอง ส่วนประเทศไทยเราจะมีการเปิดตัว 2021 Aerox ใหม่นี้ ภายในปีนี้หรือไม่ รอติดตามไปด้วยกันเลยครับ ยังไงก็ดีผมต้องขอเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านครับ ฝากติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา ในขณะที่ facebook.com/motorival ก็ขอเพื่อนๆครับเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด See First เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ